สวัสดีครับพี่น้องกล่อง
ตัวหนึ่งไป
ไปกินเขาวอยู่ทงอยู่ทา
เอาตำบักหุ่งเขาไปพุ่น
กาแฟไฟอุ้ยกาแฟไฟมันเป็นยังวะ
เอาไปล่นอีกนะเพียงเฮ้ย
กาแฟไฟ
กินเลยค่ะ
เพิ่นว่ากินจังซั่นน่ะมันยังหวาน
มาพี่น้องมา
เอาผักมากเสียนนั่นให้
พออยู่พุง
แต่สีว่ามาอย่างเขาบละ
กึบ
เอิ้นเพิ่นมากินแม่ลาตำบักหุ่ง
อ๋อ ตำหุงแสบอยู่ตัว
อ่า
ตำหุงเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บเอาปลาผุนปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ
เอายกข้างแดงไปแล้วกูนิดอย่างไอ
มันจะอายในปลาเผา
ว่ามันไส้จุ
นั่นแม่โตมันน่ะนั่นแม่โควิด
มึงตกสูมัน
อืม
มันสูเรา
ลูกกูจักว่าฝันบ่คงจังไดบ่กูบ่ได้ฝันให้มัน
โอ้
เดี๋ยวเพิ่นถ้ากูไปฝันเพิ่นก็บ่เอา
เอามาไกลๆเอามาไกลๆเอามาไกลๆหัวป่า
สูตรไปสูตรมัน
พี่ไอ้นั่งลงดีๆถ้ามันถึงรสชาติมันจัดเก่า
โอ้ยไปจี้ไม่ไม่จนไม่ใช่เจียว
อื้อหือ
นี่แม่ตัวมันสูงไหม
ที่ใดแต่ว่า
นี่แม่
ตามด้วยผัก
กินทำไมเนี่ย
เออ
ที่เรา
ปล่อยพางไว้แม่นี่ฮะ
เอาเขียวกระลำหัวนะมาเขียวผู้ซอยไปทางนั้นทอยผักหวาน
ปาดปาดห่อปาก
ตำหุงสุดยอด
อีหลามึงบ่ฮอปลาติ
ว่าเรื่องมัน มึงว่าขอบปุ่นนะหน่อย
เออ กูมาหอดหนทางกูยังคิดพ่อเรียกมึงบอกกูนะ
อู้ตักมาเมื่อคืนเนาะเร็วเนาะ
ปลาไหลเป่งสองสามตัว
อืมมา
เนี่ยพี่ใหญ่เสียดาย
ขอบปุ่นมาพอนะ
เออเสียดายไหม
เออมองมันแดงๆกูเมียงอยู่
ลูกข่อยเนี่ย
อืม
พุ่นน่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อปลาคอตัวละโล
ข่อยหลานข่อย
อืม
จ้าจ้าได้ไหมเลี้ยวโอ้ยมึงก็จ้าบ่เป็นเนาะได้จ้า
อืมเห็นบ่มันสูคักมันจืดนี่หน่อยอืม
มากินข้าวน้ำกันจ้ามากินข้าวน้ำกัน
สูบปลาแล้วพี่น้อง
จืดจ้ะ
สูบปลาแล้วนี่
จ่าโกเพิ่นมาสู่ป่ามื้อนี้
เวลาใช้นอนอยู่อูนั่น
สูบปลาบ่แม่นนั่นซื้อมาแล้วครับนี่ สูบเอา
มาถาปากวะเนี่ย
อืมให้เขาเบิ่งมึงเขาก็รู้จักว่าภาษาเขาพยายามเขียน
อืม บังเอิญ
อืม
เด็บๆฝากติดตามช่องจ่าโกไว้นะครับ
น่าก็มั่งก็มั่ง
ให้ลูกสาวจ้าโกนกินน้ำนะ
จาโกบ่าวเล็ก
จับ
ฝากขอหน่อย
กูเบิ่งคนละเสียคนน่ะ
ใหญ่อีหลีพี่น้อง
อื้อหือ
เออฟังไว้นะหืมสุก
ไงอีหลีพี่น้องจ้า มาแล้วจ้า
อืมเบาเบาโก
เอาขึ้นมาไม่เอา
บ่เบาหลายยัด <laughs> เบาเหิน
มากินตาบักม่วงไหม
ก็ มาเกิดจังหวัดเนอะ.